รู้ไหมคะ เครื่องมือวัดอยู่ใกล้ตัวมากกว่าที่คุณคิด จนบางครั้งแอบลืมไปว่าความแม่นยำของมันส่งผลกับชีวิตประจำวันของเรามากๆค่ะ อย่างเช่น นาฬิกา นาฬิกาคือเครื่องมือวัดเวลาที่เราพกติดตัว ใช้จัดการตารางชีวิตวินาทีต่อวินาที สอง เครื่องวัดอุณหภูมิ อาทิเช่น แอร์ ตู้เย็น เครื่องฟอกอากาศ ทุกครั้งที่คุณตั้งอุณหภูมิ เซ็นเซอร์ตัวเล็กๆ กำลังวัดอุณหภูมิเพื่อควบคุมความเย็นให้พอดีนั่นเองค่ะ สาม เครื่องชั่งน้ำหนัก เจอทั้งในห้องน้ำ ร้านขายของ หรือแม้แต่ส่งของก็ใช้ชั่งน้ำหนักเพื่อวัดมวล โดยอิงจากแรงโน้มถ่วงของโลก สี่ โทรศัพท์มือถือ ศูนย์รวมเซ็นเซอร์ มือถือของคุณมีเซ็นเซอร์วัดทั้งการเคลื่อนไหว ความเร็ว ระยะทาง ทิศทาง ตำแหน่ง และแม้แต่ระดับแสง ห้า ไฟเตือนในรถ ตัวบอกสถานะจากเครื่องมือวัดอัตโนมัติ ไฟน้ำมันต่ำ เบรกมีปัญหา ไฟพวกนี้ไม่ใช่แค่ใช้โชว์หล่อ แต่เกิดจากการวัดแรงดัน ปริมาณ และอุณหภูมิที่แม่นยำค่ะ เห็นไหมคะ เครื่องมือวัดไม่ได้อยู่แต่ในห้องแลบ แต่มันอยู่ในบ้าน ในรถ ในมือถือ หรือแม้แต่บนข้อมือของทุกคนนั่นเองค่ะ